สวัสดีครับ สำหรับท่านใดที่ใช้ Work XM นะครับที่ต้องการ เปิดบัญชีเพิ่มนะครับ เพื่อใช้สิทธิ์ในการ run ea ฟรีของค่ายเรานะครับ ก็มีขั้นตอนง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ สมัครนะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับ หลังจากที่คลิกใต้ลิงก์วิดีโอนะครับเขาก็จะลิงก์เข้ามาตรงหน้าเพจตัวนี้นะครับ อของเราก็เข้าไปตรงที่คลิกตรงเปิดบัญชีเพิ่มนะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะลิงก์เข้ามาตรง หน้า Account ของเรานะครับ บัญชีเก่าที่เราเคยมีอยู่นะครับ แล้วก็ใส่ เอ็ม ที สี่ ไอ ดี นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่ Login นะครับ แล้วก็ Password นะครับ เราก็ใส่ตัว Password เดิมนะครับของอที่เราเคยเปิดกับ XM นะครับ จากนั้นก็กด Login นะครับ จากนั้นเขาก็จะลิงก์เข้ามาตรงการลงทะเบียนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนอที่เราเคยสมัครตอนแรกเลยนะครับ ก็เราก็กรอกชื่อนะครับ นามสกุลนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนก็คือทำเหมือนอที่เราเปิด บัญชี ใหม่เลยนะครับ ก็ ใส่ชื่อนะครับนามสกุลตามบัตรประชาชนนะครับ ก็แนะนำให้ เช็ค ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ให้ตรงกับบัตรประชาชนนะครับ เพื่อ อนุมัติบัญชีนะครับ โอเค อธิบายคร่าวๆนะครับบางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเปิดสมัครบัญชีตรงนี้นะครับ ก็ ใส่ ตรงนี้นะครับเป็น ประเทศไทยแลนด์นะครับ ใส่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ใส่ที่อยู่อีเมลของเรานะครับ จากนั้นก็ไปเลือกแพลตฟอร์มนะครับ ที่เราจะใช้เทรดนะครับ จะมี เอ็ม ที สี่ เอ็ม ที ห้า นะครับ ก็สามารถเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการนะครับ จากนั้นก็จะไปเลือกประเภทบัญชีที่เราจะเปิด นะครับหนึ่ง lot standard ก็คือ หนึ่งแสน นะครับ โอเค แล้วก็กดขั้นตอนที่สองนะครับ ก็จากนั้นนะครับก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ ก็คือใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ที่อยู่นะครับ ที่อยู่ ก็กรอกข้อมูลให้ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับให้ใส่ตาม ที่อยู่ของบัตรประชาชนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นชาวอเมริกันหรือเปล่านะครับ เราก็กดว่าไม่ใช่นะครับ ข้อมูลในการซื้อ ขายนะครับ เราจะเลือกใช้สกุลเงินอะไรนะครับ แนะนำให้เป็น ยู เอส ดี นะครับ แล้วก็ เลือก leverage นะครับ leverage ที่เราต้องการจะใช้นะครับ ก็แนะนำให้ของ XM นะครับหนึ่งต่อแปดแปดแปด นะครับ ให้ใช้เยอะที่สุดนะครับ โบนัสนะครับ เราต้องการโบนัสไหมนะครับ ก็เลือกว่าใช้นะครับ จำนวนเงินนะครับที่เราลงทุนนะครับ เรา เป็นการสำรวจนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ โอเค ก็สถานะการทำงานนะครับ การศึกษาแล้วก็ รายได้โดยรวมนะครับ เราก็ใส่ตามจริงนะครับ เป็นการสำรวจนะครับ ประสบการณ์ในการเทรดนะครับ เราเคยเทรดมากี่ปีแล้วนะครับ เราก็ใส่ข้อมูลนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ ในระหว่างในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมานะครับ มีการซื้อขายไหมนะครับ เราก็กรอกข้อมูลนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น สำคัญนะครับ รหัสผ่านสำหรับบัญชีนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ เราต้องอ จดจำไว้นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ในการล็อกอิน ตรงหน้าที่จะเข้า เอ็ม ที สี่ ของเรานะครับ ใส่ password แล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเราต้องการยืนยัน เราต้องการรับข่าวสารไหมนะครับ ถ้าติ๊กก็คือเขาจะส่งข้อมูลข่าวสารอัปเดตมาทางอีเมลเรานะครับ จากนั้นก็ กด เปิดบัญชีจริงนะครับ โอเค ก็จะมีอีเมลนะครับ ยืนยันจากทาง XM นะครับ ส่งไปทางอีเมลของเรานะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ ยังไม่มีอีเมลเข้านะครับ ต้องเช็คตรง อีเมลถังขยะ ของเราด้วยนะครับ บางทีอาจจะ ไปซ่อนอยู่ตรงนั้นนะครับ โอเค ก็กดยืนยันนะครับ ยืนยันอีเมลนะครับ เพื่อ verify อีเมลของเรานะครับ ก็จะมี อีเมลแจ้งเตือนมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือยินดีต้อนรับสู่ XM นะครับ บัญชี ของท่านนะครับ ก็จะมี เลขที่ ไอ ดี ของเรานะครับ เซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับ เราต้องเช็คดูว่า เวลาที่เราล็อกอินเข้า เอ็ม ที สี่ นะครับ ต้องเลือกเซิร์ฟเวอร์ให้ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างตัวนี้เป็น Real ยี่สิบหก นะครับ ก็ ถ้าเราต้องการเข้าไปล็อกอินเลย เราก็กดล็อกอินไปยังพื้นที่สมาชิกของเรานะครับ โอเค ก็จะเข้ามาตรง พื้นที่สำหรับสมาชิกนะครับ ก็คือเข้ามาล็อกอินของเรานะครับ เราก็ใส่ เลขที่ บัญชีของเรานะครับ เลขที่ ไอ ดี ที่เขาแจ้งมาทางอีเมลนะครับ แล้วก็ password ที่เรา ใส่ยืนยันไว้สองครั้งนะครับ ก็กดล็อกอินนะครับ โอเค ตรงนี้เขาก็จะมี ยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเรา ต้องการรับโบนัสไหมนะครับ เราก็กดยืนยันนะครับ เราต้องการ ยืนยันบัญชีในตอนนี้นะครับ ก็กดยืนยันนะครับ โอเค ก็ ตรงนี้นะครับเป็นการ อัปโหลดเพื่อยืนยันตัวตนแล้วก็ยืนยันที่อยู่ของเรานะครับ แล้วก็ ใส่ ถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับ หรือว่าใบขับขี่นะครับสำหรับการยืนยันตัวตนนะครับสำหรับการยืนยันที่อยู่นะครับ เราก็จะใช้ตัวบิลค่าน้ำค่าไฟนะครับ หรือว่า book bank ก็ได้นะครับ statement นะครับ โอเค กดอัปโหลดเอกสารนะครับ โอเค พอเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะมี แพลตฟอร์มนะครับ เราสำหรับ พี ซี หรือว่าโทรศัพท์นะครับ เราก็สามารถที่จะกดคลิกดาวน์โหลด ตัวอย่างนะครับ เป็นของ เอ็ม ที สี่ นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปติดตั้งนะครับ แล้วก็ล็อกอิน เข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพื่อใช้งานได้ทันทีนะครับ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มี อัปเดตประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการเปิดบัญชีเพิ่มนะครับ โดยไม่ต้องเปิด ใช้อีเมลใหม่ในการสมัครนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ